ดีเฟนเดอร์ กี่เช้า
ข้างล่าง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 
โดนจับโดนจับ
เล่นอยู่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 เล่นเล่นไปเล่นไป
โอเคโอเค
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เล่นเล่นเล่น
จับไว้ก่อนจับไว้ก่อนจับไว้ก่อนไอตัว เจเนจับไว้เจเนจับไว้
จับแล้ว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 
ไอ้นั่นชุบปอหน่อย
กลางดงกลางดงกลางดง
กลางดงแอด
พี่โจชุบปอหน่อย
ข้างล่างมีชุบ
หาไม่เจอ
ข้างล่างชุบ
ช่วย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 แล้ว
ปล่อยไว้ก่อนเจเนปล่อยไว้ก่อนนายปล่อยเจเนไว้ก่อนกลับมากลับมากลับมาเขียนอยู่ด้วยกันก่อน
กลางกลางอยู่กลางอยู่กลาง
เล่นใจตายเล่นใจตายเล่นใจตายเราฆ่าแล้วเราฆ่าแล้ว
กี่หยุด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 
ข้างหลังข้างหลังมีไหมเราจับอยู่อ่ะจับให้อยู่จับให้อยู่
จับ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 ข้างหลังหน่อยรูนอ่ะเติ้ลจับรูน
ขอ
ดีเลยดีเลย
ค่ะ
เออ กี่ไว้กี่ไว้กี่ไว้อย่ากี่ให้มันนะปล่อยรูนไว้ก่อนปล่อยรูนไว้ก่อนเอาเจเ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 นก่อนเจเนก่อนเติ้ลเฮลให้ลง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 พ่นเลย
จับแล้วจับแล้ว
ถอยถอยมา เหลือใครอีกเหลือใครอีก เหลือใครอีกวะทำไมเหมือนเหลือวะ
ระวัง
ตายแล้วตายแล้วตายแล้ว
ใครตายไหมมีใครตายไหม
ไม่มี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 
ไม่มีนะโอเคโอเค
นี่จะชุบนะนี่จะชุบนะ
ชุบใครครับ
ชุบพวกเนี้ยชุบพวกเนี้ยเราฆ่าต่อ เอาเนี้ย
พายุพายุไว้พายุไว้
ส่ง
ขอบากีหน่อยค่ะ
เดิน
อย่ากินเช้า
แอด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 
อย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าไปเอาแอดไปเอาแอด
เดี๋ยวไปแล้วอ่ะ sorry ว่ะอยู่ข้างบน
ทำอย่างนั้นทำอย่างนั้น
โอเคโอเคโทษโทษโทษ
ตายแล้วตายแล้วตายแล้ว
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นหน่อยดิ
ไปแล้วหมดแล้วมันตื่นไม่ได้แล้ว รวมดิสรวมดิสห้องบนเลยครับห้องบนเลย พอพอยายาพอแล้วพอแล้ว ขอบคุณครับ เจส่งไปค่อยๆลงมาค่อยๆลงมา เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ระวัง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 จก
ใจเย็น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  ถอยถอยซ้ายบนมาถอยซ้ายบนมาถอยซ้ายบนมา
ที่เดิมที่เดิม
ถอยซ้ายบนมาก่อน
อยู่ซ้ายล่างอยู่ซ้ายล่างอยู่ซ้ายบน
อย่าลงไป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 
อย่าแก้รัวนะอย่าแก้รัวนะเฮ้ยมันโดนจับตัวนึง
ปล่อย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 ไปปล่อยไปปล่อยไปปล่อยไปเข้าช้าได้เปรียบอย่าลงไปอย่าลงไป
ดู damage
ออกขวาดีกว่าเราว่าออกขวาดีกว่าเติ้ลขึ้นมา
ก็ลองกดดูก่อนได้นี่
ขยับมากลางขยับมากลางขยับมากลางเอาแรงมาด้วย
ไม่มีใครออกไม่มีใครออกจากมุมเองไม่มีใครออกจากมุมเองอย่าออกไปออกไป
เราจะเปลี่ยนได้เนี่ยอันนี้เป็น item
ช้าเลย
เฮ้ยระวัง
เราต้องซื้อ กดที่มา item cash shop
ช้าช้าช้าแลนอย่าสายแลนอย่าสายแลนที่เดิมขยับขวามา
แล้วเราก็มาปิด ก็ตามมันไปครับให้เราไปที่โรงเรียน Academy
แป๊บนึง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 กี่ไว้นะกี่ไว้นะ อยากเปิดครั้งวะ เอาแลนมาด้วยข้างหลังมาข้างหลังมาข้างหลังมาถอยขวาถอยขวา
เมื่อเข้ามาแล้วนะครับ
ถอยขวาถอยขวาบนที่ขวาบน
ด้านซ้ายนะครับก็จะเป็นพนักงานคนนี้ มันมีทรงผมให้เลือกซึ่งการที่เรากดดูทรงผมแล้วกดดูทีละหมายจะเห็นนะครับผมจะมีทั้งหมด 19 ทรงด้วยกันสมมติผมกดคลิกไปนิดหนึ่ง
เอาไอ้เหี้ยยิงผิด ถอยขวามาถอยขวามาลุ้นอย่าเพิ่งขึ้น ปีระวังนะปีระวังโดนนะ
เนี่ยมันก็จะมีให้ดูซึ่งเราต้องดูทีละอันนะครับพอเราได้ทรงผมที่เสร็จแล้วนะครับก็คุยกับเขาครับแล้วก็เลือกอันที่2
เฮ้ยเราขอเปิดเอาภูแป๊บนึงดิแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง
ไปแล้ว
เปลี่ยนทรงแล้วเราก็ใส่หมายเลขเข้าไป
มันบวกกัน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 
อย่าเพิ่งลงอย่าเพิ่งลงเอาซ้ายเอาซ้ายเอาเจเนเจเน
เราจะ
ดินแล้วดินแล้วตรงนั้นอ่ะ
สุราตายสุราตายสุราตายสองตัวสุราตายสองตัว
เรียบร้อยผมเปลี่ยนได้แล้ว ทีนี้มันก็จะมีทรงผมพิเศษ 2อัน
จะตายแล้วจะตาย
แล้ว
ไว้ที่
แล้วจะตายแล้วจะตาย
ดินแล้วดินแล้ว
ในทรงผมฟรีนะครับผมก่อนอื่นให้เราไปที่เมืองคอนเดล่าจะเริ่มต้นจากคาฟ่านะ
เอ้ยขึ้นมาขึ้นมารับรอยอนด้วยขึ้นมารับรอยอนด้วยขึ้นไป
จับเจแล้วจับเจแล้วจ้องจับเจแล้วข้างบนแบงค์อ่ะชิคแบงค์อ่ะ
ครับให้เดินขึ้นมา แล้วก็มาทางซ้ายนิดนึงตรงขอบกำแพงตรงนี้จะมี
เออ ปล่อยไว้ก่อนปล่อยไว้ก่อนตัวเนี้ย
หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้วไหนคะเลย
แดงๆคุยกับเขาครับแล้วเขาจะพาวาร์ปเข้ามาในเกม
เอา
cash shop
ตาย
หาตัวไม่เจอว่ะ
พอ
จากนั้นเดินมาข้างในครับแล้วก็
หมดแล้วหมดแล้ว
NPC บริเวณด้านซ้ายเนี่ย
ข้างล่างมีไอ้
ลงมา
ก็จะมีเป็น
ล่าง
ลงมาค่อยๆลงมาค่อยๆลงมา
สีชุด เปลี่ยน
ล่างเขาลิงแล้วเดินอยู่เดี๋ยวเราจะให้ไปนึง
เดินเดินเลย ใส่โค้ดเลยสับโค้ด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 ปิดแลนปิดแลนปิดแลน
สุราแล้วสุราแล้วขบวนโจ๊กมุมบนโจ๊กมุมบนมุมบนมุมบน
ลงไหน จบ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 
เอ้ยที่สองไม่ได้มุมที่สองไม่ได้
เออ
ไอ้เหี้ยยังมั่วอะไรอ่ะไอ้เหี้ย เฮ้ยอะไรอ่ะ
ชนะได้ไง
ไอ้นี่คืออะไรอ่ะ
แต่สุราลงเอาลงอะไรแค่
ไอ้เหี้ยผมมือว่ะ
เฮ้ยไข่นุ้ยยังไม่ตายไข่นุ้ยยังไม่ตาย ด้านขวา
ไป
ไปแล้วลงไปแล้วลงไปแล้วไข่นุ้ยลงไปแล้ว
ลงไปแล้วคืออะไรอ่ะ
ไม่มันยังไม่ตายเมื่อกี้เดินอยู่ข้างบน
อ๋อ
ไม่เป็นไอชูราลงอ่ะนายที่ได้ที่หนึ่งเว้ยนายสักเอาเราไปเล่นโว
ก็เราบอกแล้วว่าเราอยากได้ชุล่าเราไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
มันเป็นอาชีพอะไรนะแอดเหรอ safety ตัวเอง
ไม่
safety ตัวเองยืนเลย
ยังไม่ตายยังไม่หมดเหรอ
ไม่รู้เหมือนกัน
จุด
เอ้ยมันนี่มายืนรวมกันมายืนรวมกัน มันตายยังอ่ะหมดยังอ่ะ
ยืนทำเงินบัตรนะเว้ย
จุด
ไปข้างบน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 กำลังจะเล่นข้างบนกำลังจะเล่น
คือเพิ่มหมดเลย ไอ้นี่อะไรเนี่ย
ในดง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 เห็นปะ
ใครอ่ะ
ออกไปที
มั่วแล้วอ่ะตอนเนี้ยไข่นุ้ยอ๋อชูล่าชูล่าโอเคโอเคชูล่า
ไข่นุ้ย
ไม่มีเจเนด้วยเหรอ มั่วจังเลยอ่ะ
มันหมดแล้วมันหมดแล้ว
เอาเจเนก่อนข้างบนเอาเจเนก่อนข้างบนตามเจเนก่อนกี่ก่อน
ไหนวะซ้ายขวา
ออกไปทีไปแล้วอ่ะออกไปทีไปแล้วออกไปทีไปแล้วอ่ะ
ลงไปทีแล้วปล่อยเลยลงไปทีแล้วปล่อยเลย
นี่ไงนี่ไง
ว่าออกอะไร
โอ้ยน้องเพนกวิน
แล้วจับแล้วเจข้างขวาตาย
งงอ่ะหมดยังอ่ะ
หมดแล้ว
safety ตัวเอง safety ตัวเอง
นี่ไงนี่ไงเนี่ยกูอยู่เกมสิแต่หา
ไม่ใช่ไม่ใช่มันชื่อไข่นุ้ยอ่ะ
มันต้องหมดแล้ว
ไข่นุ้ยไปแล้ว
ไอ้
safety ตัวเองยืนไปก่อน safety ตัวเองยืนไปก่อน safety ตัวเองยืนไปก่อนทุกคนเลยขึ้นไปคุยว่าหมดหรือยัง
เฮ้ยมันเล่นอะไรเออไอ้แก้มังดาแก้มังดาบอกแก้มังดา
ไม่แบงค์อีขึ้นมา
ไม่หายไม่หายหายแล้ว
ลงมาลงมาหน่อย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 กี่ให้โจ๊กหน่อย
หมดแล้ว ลงสนามเลยเหรอ
อ๋อ
ใครอะ
รถถัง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 
มันมาอีกแล้วเหรอ
โวใหม่โวใหม่ครับโวใหม่โวใหม่เซตโวเลย
เจอแมงดาเจอแมงดา
พอโดนพอจะตายพอจะตายพอจะตายช่วยด้วยค่ะ
อะไรฆ่าน้องกูเหรอไม่ได้หรอก
อะไรอะไรยูเกตอะไรมึง
แก้แมงดาหน่อยแก้แมงดาหน่อยแก้แมงดาหน่อย
ได้
เฮ้ย
ไอ้ปอปลาโจ๊กโจ๊ก
ค่ะได้
ตัดโจ๊ก
ปอโจ๊ก
คือเรางงเว้ยมันมั่วมากเลยตอนเนี้ย
อาโจสั่งมั่วแล้วมั้ง คือน่าจะจบแล้วแหละ
อะไรมึงอะไรมึง
เอ้ยหินหมด
จากไหนอะเราถังอะ
เราชนะ
อะไรมึงอะไรมึงอย่างโง่
ขึ้นไปรวมขึ้นไปรวมขึ้นไปรวม
ขึ้นเป็นรวมขึ้นเป็นรวมเอ้ยขอบคุณทุกคนมาก
ปอโยนข้างน้อย ปอโยนข้างน้อยปอ
ไอ้เหี้ย
โยนข้างน้อยเราจะดูแลตัวเอง
ผมมือผม
คุยอะไรมึงล่ะหน้าโง่ สั่งกับมึงไอ้คุย อะไร อะไรมึงล่ะหน้าโง่ ยังไม่จบยังไม่จบ อะไรมึงล่ะ อะไรมึงล่ะ หมดแล้วไป